โยโย่ครับมาดูคู่เงินต่อเลยนะครับ อ่าคู่เงินของ ยู เจ ครับ ยู เจ ก็เหมือนเดิมครับอืม buy ครับ <laughs> ขึ้นสูงจริงๆครับ มาดูที่ สามสิบ นาทีครับ ตามเส้น trend line ครับ เหมือนกันเลยครับ ตัดลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ ตัดขึ้นตัดลงครับ รอ ตอนนี้ก็รอดีดขึ้นทะลุอีกครับ <laughs> ไปเรื่อยครับ พูดตรงๆเลย ไปเรื่อยจริงๆครับ คู่นี้ครับ คู่เงินนี้ครับ buy อย่างเดียวครับ ถ้าใคร buy ไว้แต่ต้นๆนี่รอย่อ ตอนนี้ก็ย่อไม่ผ่านนะครับ รอทะลุแนวต้านนะครับ รอทะลุแนวต้านปุ๊บก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ ของสามสิบนาทีมาดูชั่วโมงครับ ชั่วโมงก็เหมือนกันครับ ยกย่อก็รอให้มันตัดลงมาแล้วก็ขึ้นครับให้เปลี่ยนให้เป็นสีแดงก่อนแล้วก็เป็นสีฟ้านะครับ super trend line นะครับ เหมือนกันครับ แล้วก็สี่ชั่วโมง อ๋อสี่ชั่วโมงทะลุแนวต้านไปเลยครับ รอย่อเหมือนกันครับ อันนี้ก็รอย่อครับ รอย่อแล้วก็ค่อย buy นะครับ หาจังหวะ buy นะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เพราะว่าคู่เงินคู่นี้คือเน้น buy อย่างเดียวครับ เน้น buy แล้วได้ตังค์ครับช่วงนี้ แต่ว่ามันก็ดูดูดีๆนะครับ ระวังด้วยครับ บางทีกราฟมันสวิงนะครับ เราดูดีๆครับ ดูคู่เงินครับ วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม